มาทำอ่อมกบกันจ้าวันนี้ ใส่กบลงไปเด้อจ้า วันนี้จะพาทำอ่อมกบสูตรแม่น้องเฟสนะคะ แบบง่ายๆ อันนี้ก็ปลาร้าค่ะ แล้วก็มะเขือนะจ๊ะ มะเขือ ฟักทอง มีผักอะไรก็จะใส่ไปนะ ขนาดยังบ่สุกเลยจ้า อ่อมกบก็เป็นตาแซ่บแล้ว ของแซ่บอีสาน เขือพวงนะคะ มะเขือพวง ใส่ผงชูรสค่ะ ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ผักเด้อจ้า ผัก ขาดไม่ได้นะคะ ผักกระแยง ผักกระแยง ใส่อ่อมกบนี่คือขาดบ่ได้ ก็คือบ่แซ่บเลยเด้อจ้า เสร็จแล้วค่ะ อ่อมกบแซ่บๆ หอม ใครอยากใส่ผักอะไรก็